สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทอทันปรีชตรีวงศ์เลขที่ห้ามสองศูนย์หนึ่งครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนิธิวัฒน์ ฟานันดาโรจน์มสองศูนย์หนึ่งเลขที่หกขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายปวีณภัทร กาญจนะนิตยานนท์ มสองศูนย์หนึ่ง เลขที่เจ็ด ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภควัฒน์ ด้วนโมสิก มสองศูนย์หนึ่ง เลขที่แปด ขอบคุณครับ
ผมชื่อเด็กชายภูริภาควิสิทธิ์มสองศูนย์หนึ่งเลขที่สิบขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูวเดช บัวผุด ชั้นมสองศูนย์หนึ่ง เลขที่สิบเอ็ด ขอบคุณครับ
คลิปนี้เป็นการสอนด้วยจิตอาสาเพื่อให้ความรู้แก่น้องๆ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ข้อหนึ่งนะครับ Alice want to go to the exhibition hall and she see this sign on the walkway. What should she do? ครับ จากประโยคนี้นะครับ แปลว่า Alice ต้องการไปที่โถงนิทรรศการนะครับ และเธอเห็นป้ายนี้นะครับ แล้วเธอต้องทำยังไงนะครับ จากป้ายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรูปอย่างนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ go upstairs แปลว่า ขึ้นบันไดครับ ข้อสองครับ walk straight แปลว่าเดินตรงไปครับ ข้อสาม go out of the building แปลว่าออกจากอาคารครับ และข้อสี่ walk on air นะครับ แปลว่าเดินไปบนอากาศครับ ในที่นี้ก็แปลว่ามีความสุขมากๆด้วยครับ แต่ว่าในที่นี้น่าจะกล่าวถึงเดินไปบนอากาศครับ ซึ่งจากป้ายนะครับก็จะตอบข้อสองนะครับ ก็คือเดินตรงไปครับ ก็สำหรับข้อหนึ่งก็เท่านี้นะครับ เจอกันในข้อสองครับ